สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูยี่อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาทุกวันศุกร์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนด้วยกันผ่านคลิปวิดีโอนี้ หวังว่านักเรียนคงไม่เบื่อครูนะคะสำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆคะ EP ที่ 6 นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ก็คือโรคหัดแล้วก็โรคอีสุกอีใสนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โรคหัดนะคะโรคหัดเนี่ยสาเหตุแล้วก็การติดต่อนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ติดต่อได้โดยการไอหรือจามรดกันนะคะ รวมทั้งการสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรือว่า เสมหะของผู้ป่วยนะคะ จากการใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ ร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ หรือว่าเล่นคุกคีใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดนะคะ อย่างในภาพนะคะ ที่ว่ามีการจ้ามหรือว่าคลุกคลีใช้ของใช้ร่วมกันดื่มเครื่องดื่มด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถติดโรคนี้ได้นะคะ อาการนะคะ อาการก็คือเริ่มจากการมีไข้นะคะ มีไข้น้ำมูกไหลไอตาแดงนะคะ มีขี้ตามาก ตาเนี่ยจะแฉะแล้วก็สู้แสงไม่ค่อยได้นะคะ มีจุดขาวเล็กๆในปากนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 3-5 วันนะคะ จะมีผื่นนูนแดงขึ้นที่ใบหน้าลำตัว แขนขาแล้วก็ แขนขาบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ ไข้จะเริ่มลดลง แล้วก็ผื่นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์จึงจะจางหายไปนั่นเองนะคะ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการนะคะ 1 ก็คือรับประทานยาลดไข้และหมั่นเช็ดตัวเป็นระยะนะคะ ถ้าไข้ไม่ลดนะ 2 นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ 3 ดื่มน้ำมากๆเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำนั่นเองนะคะ รับประทานอาหารอ่อนๆนะคะ ที่มีคุณค่าอย่างเช่นพวกโจ๊กใส่ไข่นะคะ เพื่อที่จะได้ย่อยง่ายนั่นเองนะคะ 4อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างน้อยเพื่อลดการระคายเคืองของตานั่นเองนะคะ 5 ใช้คาลาไมน์นะคะ คาลาไมน์ทาบริเวณ ผิวเพื่อบรรเทาอาการคันนั่นเองนะคะ เพราะว่าคาลาไมน์เนี่ยจะเป็นยาช่วยลดการอาการคันของเราได้ เรามาดูการป้องกันแล้วก็การติดต่อและแพร่กระจายของโรคกันดีกว่าค่ะ 1. แยกผู้ป่วยแล้วก็แยกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของผู้ป่วยนะคะ ไม่ให้ปะปนกับผู้อื่นนั่นเอง 2. ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดจนกว่าจะแน่ใจว่าหายแล้วนะคะ 3. เมื่อหายป่วยควรทำความสะอาดเครื่องนุ่มห่มที่นอนให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ 4. ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เรามาดูโรคต่อไปดีกว่าค่ะ ก็คือโรคอีสุกอีใสนั่นเอง ทำไมถึงชื่อว่าโรคอีสุกอีใสนะคะ แล้วเรามาดูสาเหตุแล้วก็การติดต่อกันดีกว่าค่ะ เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ติดต่อกันได้จากการไอจามหรือว่าการหายใจรดกันนะคะ การสัมผัสร่างกายของผู้ป่วยโดยตรง หรือการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ อาการก็จะมีไข้ต่ำเบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย มีผื่นแดงราบขึ้นตามลำตัวนะคะ แล้วก็แผ่นหลังใบหน้า รวมทั้งแขนขาจากนั้นตุ่มแดงราบจะกลายเป็นตุ่มนูนใส มีอาการคัน แล้วก็ตกสะเก็ดในที่สุดนะคะ เรามาดูวิธีปฏิบัติตนเมื่อนักเรียนมีอาการดีกว่าค่ะ สมมุติว่าถ้าเรามีอาการเราจะปฏิบัติตนยังไง ก็คือ 1 เมื่อมีไข้สูงให้รับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ 2 พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะคะ 3. ดูแลรักษาผิวหนังให้สะอาดอยู่เสมอ 4. ถ้ามีอาการคันมากๆควรใช้ยาแก้คันเพื่อลดอาการคันนั่นเองค่ะ 5. ไม่แกะหรือเกาตุ่มนะคะ เพราะจะทำให้ติดเชื้อ ต่อไปนะคะ เรามาดูการป้องกันแล้วก็การติดต่อการแพร่ระบาดของโรคกันดีกว่าค่ะ ไม่เล่นคุกคีกับผู้ป่วยนะคะ เพราะจะทำให้ติดโรคได้ 2. ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ 3. ป่วยควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ชิดกับผู้อื่น และปิดปากหรือจมูกทุกครั้งเมื่อไอหรือจาม เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนั่นเองนะคะ 4 ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอีสุกอีใสนะคะ โรคติดต่อเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยการเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตนในการป้องกันโรคอย่างถูกวิธีนะคะ รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ วันนี้นะคะก็มีแบบทดสอบนะคะ ทดสอบในคลิปนะคะ นักเรียนทำตามได้นะคะ ไม่ต้องจดในหนังสือก็ได้นะคะเราอาจจะหากระดาษมาจดคำตอบก็ได้กขคงเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้อสอบของเราเนี่ยมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อได้ถูกต้องคะ ข้อที่ 1 โรคติดต่อสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนเท่านั้น 2 โรคติดต่อสามารถติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนได้ 3 โรคติดต่อได้เฉพาะกับสัตว์ 4 โรคติดต่อได้เฉพาะกับคน ตั้งแต่ EP ที่ 4 เราเรียนมาแล้ว ลองคิดดูซิว่าโรคติดต่อเนี่ยคือข้อไหน ความหมายถึงจะใกล้เคียง ให้เลือกดูนะคะ ต่อไปเราไปดูข้ออื่นก่อนเนาะก่อนที่จะเฉลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่ 2 กันดีกว่าค่ะ การกระทำในข้อใดทำให้ติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ได้มากที่สุด 1. นอนห้องเดียวกับผู้ป่วย 2. ขึ้นรถคันเดียวกับผู้ป่วย 3. ซื้ออาหารร้านเดียวกับผู้ป่วย 4. เรียนโรงเรียนเดียวกับผู้ป่วยนักเรียนคิดว่าอันไหนที่จะทำให้เรามีการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มากที่สุดเลือกไปเลย 1 2 3 หรือว่า 4 นะคะ เลือกข้อเดียวนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะ เขียนแค่เลขพอ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันดีกว่าค่ะ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ 1. เลิกคบกับเพื่อนที่ป่วยใช่ไหมคะ หรือว่า 2. รับประทานอาหารมากๆ 3. ออกกำลังกายอย่างหนักทุกวัน 4. ห่มผ้าหนาๆเมื่ออากาศหนาวเย็นอันไหนใกล้เคียงที่สุดคะ เลือกได้หรือยังเอ่ย ถ้าเลือกได้แล้วครูไปข้อต่อไปนะ 4 ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคอีสุกอีใสได้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 เป็นโรคที่ไม่มียารักษาหาย 2. ติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ได้ 3. เมื่อเคยเป็นแล้วต้องเป็นทุกปี 4. สามารถเป็นได้เฉพาะวัยเด็กเท่านั้น ลองเลือกดูซิ ต่อไป ข้อที่5ปฏิบัติตนในข้อใดนะคะช่วยป้องกันโรคอีสุกอีใสได้ดีที่สุด 1. ล้างมือทุกครั้งหลังจากสัมผัสผู้ป่วย 2. ปิดปากทุกครั้งเมื่อพูดกับผู้ป่วย 3. ฉีดวัคซีนป้องกันโรค 4. ดื่มนมสดทุกวัน ต่อไปข้อที่6นะคะข้อใดบ่งบอกถึงลักษณะอาการของโรคหัดนะคะ 1 ก็คือแก้มบวม 2 อาเจียนตลอดเวลา 3 มีผื่นขึ้นตามร่างกาย 4 มีตุ่มแดงข้างในมีน้ำใสๆขึ้นที่ใบหน้า อันไหนคะ เลือกแล้วใช่ไหมถ้าเลือกแล้วครูไปข้อต่อไปนะ ข้อที่7นะคะข้อใดเป็นวิธีป้องกันโรคหัดได้ถูกต้องนะคะก็1ก็คือไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น 2 พูดคุยกับผู้ป่วยเท่าที่จำเป็น 3 รับประทานวิตามินเป็นประจำ 4 เมื่อหายดีแล้วไปฉีดวัคซีนเพื่อไม่ให้เป็นอีก อันไหนเป็นวิธีป้องกันโรค หัดได้ถูกต้องค่ะ โอเคครูยี่ผ่านแล้วนะไปข้อที่8แล้วนะคะ ข้อที่8นะคะถ้าเพื่อนสนิทเป็นโรคตาแดงนักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใดคะ 1. ให้เพื่อนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง 2. ไม่ไปโรงเรียนเพราะกลัวติดโรค 3. ไม่พูดกับเพื่อนจนกว่าจะหาย 4. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับเพื่อน อันไหนเอ่ย เลือกหรือยังถ้าเลือกแล้วเดี๋ยวครูยี่ไปข้อต่อไปแล้วนะ ต่อไปนะคะข้อที่9นะคะข้อใดช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้ 1. แปรงฟันให้สะอาด ทุกวัน 2. ปิดปากแล้วก็จมูกขนาดไอหรือจาม 3. ไม่รับประทานอาหารที่เหนียวมาก 4. ทำลายแหล่ง น้ำขังในบริเวณบ้าน โรงเรียนแล้วก็ชุมชน ต่อไปนะคะใครไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถกดหยุดได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่10การไม่เป็นโรคติดต่อส่งผลต่อนักเรียน ในข้อใด 1. สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว 2. ผลการเรียนดีขึ้นกว่าเดิม 3. สุขภาพร่างกายแข็งแรง 4. เป็นที่รักของเพื่อน นักเรียนคิดว่าการที่เราไม่ป่วยเนี่ยเป็นโรคติดต่อเนี่ยส่งผลต่อนักเรียนยังไงนะคะคิดเอานะเดี๋ยวครูยี่จะเฉลยข้อที่1แล้วนะใครไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกก่อนนะคะ วันนี้อาจจะนานนะคะมาแต่เนื้อหาเน้นๆเนาะ โอเค พร้อมนะเฉลยแล้วนะ ข้อที่1นะคะข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อได้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เฉลยคือข้อที่2นั่นเองนะคะเพราะว่าโรคติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดต่อจากคนสู่สัตว์ได้ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูข้อที่2กันดีกว่าค่ะ ข้อที่2การกระทำใดข้อใดทำให้ติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ได้มากที่สุดคะนักเรียน ก็คือนอนห้องเดียวกับผู้ป่วยใช่ไหมคะเพราะว่าการนอนห้องเดียวเนี่ยผู้ป่วยไม่ได้ใส่แมสใช่ไหม พอไม่ใส่แมสก็ ทำให้โอกาสติด เชื้อทำให้โอกาสติดเชื้อเนี่ยได้เยอะกว่านะคะเพราะว่าขึ้นรถอาจจะขึ้นแป๊บๆเพราะว่าผู้ป่วยอาจจะใส่แมสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่3นะคะก็คือการป้องกันนะคะ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่ถูกต้องควรปฏิบัติยังไงคะนักเรียนเลิกคบกับเพื่อนเลยไหม ไม่ใช่นะคะหรือว่ารับประทานอาหารมากๆใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมออกกำลังกายอย่างหนักทุกวันใช่ไหมคะไม่ใช่เราควรออกกำลังกายพอเหมาะนะคะถ้าออกหนักทุกวันเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ ข้อที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการห่มผ้าหนาๆนะคะเมื่ออากาศหนาวเย็นนั่นเองนะคะเพราะว่าทำให้ร่างกายเราอบอุ่นไม่เป็นไข้หรือว่าปวดศีรษะนั่นเองนะคะ ข้อที่4ข้อนี้เฉลยคือ ข้อ2นะคะติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ได้นะคะเพราะว่าอีสุกอีใสเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อจากหญิงตั้งครรภ์ไปสู่ทารก ที่อยู่ในครรภ์ได้นั่นเองนะคะ ส่วน ข้อที่1ก็คือเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหายนี่อันนี้ สามารถรักษาหายได้นะคะแล้วก็ข้อที่3เนี่ยเมื่อเคยเป็นแล้วจะต้องเป็นทุกปีอันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ได้เป็นทุกปีนะคะแล้วก็ข้อที่4สามารถเป็นได้เฉพาะวัยเด็กเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะสามารถเป็นได้ทุกๆวัยนะคะใครที่ยังไม่เคยเป็นเนี่ย จะต้องเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่5การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันโรคอีสุกอีใสได้ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนั่นเองนะคะเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกัน การเกิดโรคได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่6ค่ะข้อที่6ข้อนี้ตอบ ข้อที่3นะคะมีผื่นขึ้นตามร่างกายนั่นเองนะคะ เพราะอาการที่สำคัญของโรคหัดคือการมีไข้สูงแล้วก็มีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนังแล้วก็บริเวณใบหน้านะคะ ข้อที่7ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคหัดได้ถูกต้องนะคะก็คือไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนั่นเองนะคะเพราะโรคติดต่อได้จากการสัมผัสน้ำมูกหรือน้ำลายของผู้ป่วยนะคะการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยจึง ทำให้ติดต่อโรค หัดได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่8นะคะถ้าเพื่อนสนิทเป็นโรคตาแดงนักเรียนควรปฏิบัติยังไงคะ ข้อนี้ก็คือ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับเพื่อนนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเนี่ยป้องกันได้ไหมคะโรคตาแดงป้องกันไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้สัมผัสด้วย ทางอะไรนะคะน้ำมูกน้ำลายแต่ว่าเราจะติดเชื้อได้จากการที่เราเนี่ยไปอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนอาจจะจ้องตากันอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ ไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียนเพราะกลัวติดโรคอันนี้ ไม่เกี่ยวนะคะคนที่เป็นโรคตาแดงต้องพักนะคะส่วนคนที่ไม่เป็นก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ หลายๆคนอาจจะใช้ข้ออ้างนี้ในการหยุดเรียนนะคะไม่อยากมาโรงเรียนเนาะ แต่นักเรียนเราไม่เป็นใช่ไหมคะเด็กๆไม่เป็นเนาะ ข้อที่3ไม่พูดกับเพื่อนจนกว่าจะหายอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะพูดได้แต่อาจจะห่างๆกันนะคะไม่ต้องไปใกล้เพื่อนแค่นั้นเองค่ะ ข้อที่9นะคะข้อใดช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะคะก็คือทำลายแหล่งน้ำขังในบริเวณบ้านโรงเรียนและชุมชนหรือตามสถานที่ต่างๆที่มีน้ำขังนั่นเองนะคะเพราะว่า น้ำเนี่ยจะช่วยในการเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะโดยที่ตัวเมียเนี่ยมีอายุถึง30วันนะคะ ยิ่งสภาพภาวะโลกร้อนเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ยุงเนี่ยมีอายุยาวนานขึ้นนะคะสามารถวางไข่ได้หลายรอบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำลายแหล่งที่เขาใช้ในการวางไข่นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ใจร้ายสำหรับเขานะคะเพราะเขาถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็มาทำร้ายเรานั่นเองนะคะหรือถ้านักเรียนกลัวนักเรียนก็อาจจะนอนกลางมุ้งข้อที่10ก็คือการไม่เป็นโรคติดต่อส่งผลต่อนักเรียนยังไงคะก็คือทำให้เรา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะก็การเป็นโรคหรือเจ็บป่วยเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ แล้วก็การไม่เป็นโรคแสดงว่าเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่1สร้างภูมิคุ้มกันให้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเด็กๆการที่เราตั้งใจเรียนต่างหากที่เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวนะคะ2ผลการเรียนดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะนักเรียน ผลการเรียนดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราว่าเราตั้งใจเรียนหรือเปล่า แล้วก็ 4 เป็นที่รักของเพื่อนๆ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะว่าเป็นจำเป็นต้องเป็นที่รักนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเป็นที่รักของเพื่อนๆเนี่ยคือการที่เรา ทำดีกับเพื่อนนะคะ รู้จักแบ่งปันเสียสละมีน้ำใจกับเพื่อนนะคะ จึงจะ จำเป็นจึงเป็นการที่จึงจะเป็นที่รักของเพื่อนนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับข้อสอบวันนี้นะคะและเวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามตอนต่อไปนะคะ EP ที่ 8 เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของโรคที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าโรคในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ครูก็จะ เอาโรคที่สำคัญสุดที่สุดนะคะ มาให้นักเรียนได้รู้จักนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ